สวัสดีค่ะ พบพ้อกับยายลำแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับยายลำแล้วจ้า มาลุยงานต่อกับยายลำเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ยายลำนะจ้าเด้อที่เป็นกำลังแรงใจยายลำที่เวลายายลำท้อแท้นะจ้าเนาะยายลำก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆนะจ้าเด้อมื้อนี้ยายลำก็เข้าป่าจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าป่าพาพี่น้องไปเก็บอ่าต้นผักเสี้ยนนะจ้าเนาะเอาไปคั้นส้มนะจ้า ไปลวกกินกับแจ่วเห็นหมู่เพิ่นกินลวกกินกับแจ่วก็เลยเอาแวะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากกับพี่น้องจ๋า จากดอกอีหยังยายลำก็บ่รู้ดอกจ้านี่เหลืองเออเต็มทุ่งอยู่จ้า พี่น้องจ๋าเห็นบ่เหลืองเต็มทุ่งอยู่ แล้วก็มีงัวอยู่พี่น้อง มือสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ลมแน่หน่อยพี่น้องเอ้ยบ่บรรยากาศ ดอกไม้เหลืองเออเต็มพี่น้องจักว่าดอกอีหยังยายลำก็บ่รู้จ้ะ บ่ เห็นงัวบ่จ้ะ งัวงามๆ เอาบรรยากาศสวยๆมาให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ แล้วก็ดอกไม้สวยๆมาให้เบิ่งจ้า เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเบิ่งไกลๆอยู่จ้ะ จักว่าดอกหยังบ่จ้ะ งามๆพี่น้องเบิ่งดิ เห็นบ่จ้า เหลืองเต็มทุ่งอยู่จ้าพี่น้อง จะเอิ้นดอกหยังยายลำก็บ่รู้จ้า ปีหนึ่งเขาสิออกดอกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องจ้า อ่อนซ้อนงาม เห็นบ่จ้า เบิ่งงัวเบิ่งงัวเบิ่ง เบิ่งงัวเพิ่นพี่น้อง บ่เบิ่งงัว งาม มาไป เก็บอ่าผักเสี้ยนนำยายลำเลยเนาะจ้าเนาะ ไปป่าผักเสี้ยนยายลำเลยจ้าเอาวิวสวยๆมาฝากก่อนไปเก็บ ผักเสี้ยนเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ้าฮอดป่าผักเสี้ยนแล้วจ้า ป่าผักเสี้ยนป่าเก่าป่าเดิมยายลำแล้วจ้าพามาเบิ่งนะจ้าเนาะ มาลุยกับยายลำด้วยจ้า ลุยเลยพี่น้องเอ้ยงามหลาย นี่พี่น้อง อ่อนซ้อนพี่น้องจ้าปลาเก่ายายลำด้วยจ้านี่ ยายลำเคยลงให้เบิ่งนะจ้าเนาะนี่ปลาเก่าเลยจ้าเบิ่งเนี่ยมามื้อนี้เพิ่นเป็นดอกแล้วจ้า มื้อนี้ยายลำสายเดียวด้วยจ้าเด้อ เวลาเด็ดก็จะไปเห็นเลยนะจ้าเนาะ มามามาลุยกับยายลำจ้าพี่น้องอ่อนซ้อนหลาย ป๊าดมื้อนี้เป็นดอกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน ป๊าด ไปขั้นสมอีกจ้าขั้นสมนั่นก็เบิดแล้ว อ่อนซ้อนก็ยายลำปะจ้า เบิ่ง ป๊าดเบิ่ง พูดน่ะเสียงเด็ด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ อ่อนซ้อน แม่นเบิดพี่น้องมางอนนี่งามงามเบิ่งดิ เป็นดอกเป็นดอกแล้วจ้ะ อีกหน่อยก็แก่จ้ะพี่น้องจ้า อืมเหล่าก่อน อีกจังหน่อยก็แก่แล้วอีกหน่อยก็เบิดผักปลากินแล้วเด้จ้ะเป็นเป็นดอกแล้วจ้ะ เบิ่งติ ไปขั้นสมแซ่บเพิ่งจ้ะ มา ลุยงานต่อกับอีลำนะจ๊ะเนาะ สู่กันไปต่อพี่น้องเอ้ยอีลำก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนนะจ๊ะเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ลำจ้า เขาจะเป็นดอกเลยจ้ะพี่น้องเขาจะเป็น ฟักเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่ อีกหน่อยอีลำผมมีผักกินแล้ว อีกหน่อยก็แก่แล้วจ้ะ อืม อ่อนซ้อนพี่น้องจ้า เป็นดอกแล้ว อีลำไปวางไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ไปวางไว้ก่อนมันถือ มันหลายๆมันจับยากนะจ้ะ วางก่อน ขึ้นมาเทิงๆนะจ้ะสีงาม บรรยากาศจะล้มหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเด้อขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ชายเดียวบ่มีมือกลองพี่น้อง เปิดฟ้าเด็ดแต่โป๊ะโป๊ะพุ่นน่ะ อืม อาจจะล้มแน่เด้อจ้ะเด้อขอโทษเด้อจ้า ขั้นสมแซ่บพี่น้อง เอาไปลวกกินแก้ว มันจะออกรสขมๆว่าสันน้องว่า น้องบุตรเพิ่นเห็นเพิ่นลวกกินเนาะจ้ะเนาะ อืม ลมเด้อพี่น้อง ฟาดอ่อนดีดีจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าตกเลยอย่าลำ โอ้ยยันตกเขาพี่น้องเอ้ย ป๊าดอ่อนซ้อนแดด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  ป๊าดเสียงเด็ดตัวจ้ะ แดดโป๊ะๆเลย น้ำก็สิบอกไปหลายดอกพี่น้อง นี่ เอาไปบ่หลายดอกจ้ะ ป๊าดพ่อพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำยายลำก็จ้ะ มือกล่องสิสั่นๆเด้อจ้ะเด้อบ่มีมือกล่อง มือกล่องอยู่บ้านเพิ่น โอ้ย มาเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะมา เล่ากับยายลำเด้อจ้าเพื่อนพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่จ้า หนาวก็หนาวจ้ะ ลมวีวีบ่เดือนห้าเดือนหก เดือนห้าเดือนหก ฝนตกปล่อยๆ เห็นบ่พี่น้องงามบ่ อืม อีกหน่อยก็เป็น ดอก เป็นหมากแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะเดี๋ยวก็จะเป็นหมากเลยนี่ ต้องจะเป็นหมากแล้ว ติดไปหลายๆเกิดไปขั้นสูงก็ได้น้อยเดียวน้องพี่น้อง หนาวจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟังเสียงเศร้ายายลำโลด นะ โอ้ยงามหลายอ่อนซ้อน อืม พูดนะเสียงเด็ดดู โอ้ยมือกล่องบุบ มีเลยจังสี่ละพี่น้อง ยากแน่ น้องเอ้ยอ่อนซ้อนมึงทีละ นี่น้ำไปวางไว้ก่อนเด้อจ้ะ โอ้ยตกเขาจะน้อยจะลำเว้ย น้องเอ้ย เบิ่ง ดิปัวปัว พูดน่ะ พูดน่ะจ้า พูดน่ะ อ่อนอัวรัวดีดีพี่น้องพูดล่ะ พูดน่ะ พูดล่ะโอ้ยงาม พอพอนี้ลำก็สิพอแล้วเนาะจ้าเนาะ น้ำได้หลายละ มือกล้องมือมีก็ลำบากเนี่ย ได้กอดเอาโอ้ย ยายลำเอ้ย ไม่ยากเลยเนาะ อุ้มนี่พอนะจ๊ะเนาะ กล้องสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ถึงมือหนึ่งก็เก็บมือหนึ่งก็ถือกล้องนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง จ้า ดิ พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ งามพุ่นล่ะ บ่จ้า คลิปนี้ลำกะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าพ่อพี่น้องยี่ลำก็เก็บได้หลายแล้วจ้านี่จ้าพี่น้องจ้าเต็มตะกร้าเลยจ้าเห็นบ่เต็มตะกร้าเลยจ้ายี่ลำก็จะไปคั่นส้มบ่พอจังไดยี่ลำก็สิมาเก็บใหม่นะจ้าเนาะยี่ลำก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วจนจบคลิปเนาะจ้าเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องงามงามเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย